วันนี้มาเก็บมะยงชิดกันนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะ ลูก
ร้อนก็ ให้แก่เร็ว
ลูกใหญ่ๆค่ะ
ขนาดนี้ขนาดแก่เร็วก็ลูก
เดี๋ยวนะคะ
แต่สู้รุ่นแรกไม่ได้รุ่นแรกจะใหญ่กว่านี้
ใส่ตะกร้า
ไม่ใช่เด็ก
ระวังหน่อย
ๆต้องให้เด็กๆปีน
นี่คือต้นมะยงชิดนะคะ ต้นนี้ รสชาติจะอร่อยค่ะ เข้มข้น วันนี้ก็ มาเก็บค่ะ ถ้าเก็บไม่ทันก็กระลอกเอาไปกินอีกแล้ว นี่ อันนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่ เก็บ
แตกเนี่ย
เนี่ย มดล่ะ
แล้วก็ริดใบออกทีหลัง ตัดแต่งกิ่งไปด้วย
เต็มตะกร้า
เอ้ยไม่เอากิ่งใหญ่มามันร่วง
เสีย
ก็ถือโอกาสตัดแต่งกิ่งไปด้วย
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ ถือไว้ด้วยถือลูกอันนั้น รอบนี้มาเก็บลูกนะคะ แล้วก็ตัดแต่ง กิ่งมะยงชิดด้วยเลยค่ะ ไหนๆก็นั่นแล้วก็ตัดไปเลย ตัดให้กิ่งมะยงชิด
ข้างในโปร่ง
ข้างในโปร่งนะคะ
แดดส่อง
แดดจะได้ส่องแล้วก็มีลมถ่ายเทได้สะดวก
แล้วอาหารจะไปเลี้ยงใบแตกใหม่ ได้สมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ เนี่ยมันจะ มียอดใบอ่อนๆที่แตกใหม่เนี่ยเต็มต้นเลยนะคะ ถ้าเราตัดเอา กิ่งที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยออกนะคะ ก็จะ พืชพวกธาตุอาหารก็จะมาเลี้ยงใบใหม่ ให้มันสมบูรณ์ขึ้น
กิ่งอย่างเงี้ยไม่ดีนะ
บางที กิ่งที่
นี่กิ่งอย่างเงี้ยเนี่ย มันตายมันอะไร
อุ้ย
กิ่งข้างใน
กิ่
กิ่งทรงพุ่ม
งที่เสีย กิ่งที่มันไม่ดีไม่สมบูรณ์ยอดตายเงี้ยนั่นเราก็ตัดออกบ้างนะคะ เลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไว้ อ่ะเก็บให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตัด
เก็บไม่ได้แล้วมัน สอยอย่างเดียวมันยื้อไปมันจะตกต้นไม้
อ๋อ อันนี้ก็พอตัดแต่งกิ่ง ที่มันไม่สมบูรณ์ออกเนี่ยนะคะ ภายในเนี่ยมันก็จะโปร่งค่ะ
ทรงพุ่มด้วยโปร่ง
โปร่งแดดแสงแดดก็ส่องถึง
แล้วก็อาหาร
ลมก็ถึง มันก็จะ
ไปเลี้ยงเฉพาะใบที่เราต้องการกิ่งที่เราต้องการ
อาหารธาตุอาหารก็จะไปเลี้ยงกิ่งใบที่เราต้องการ และอีกอย่างหนึ่งพอมันโปร่งมันก็จะไม่เป็นโรคด้วย นะคะ ทำพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังหน่อยจะไปตัดไอ้กิ่งที่ลูกยังไม่สุกแค่นั้นแหละ
หมดรุ่นแล้วไม่เป็นไร
แต่ก็หมดรุ่น ข้างในโปร่งเลยนะคะ
นี่ในตรงนี้กองเต็มเลยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ถ่ายให้เห็น หน่อย อ่ะไอ้นี่มันบัง
มันยังไม่สุก
ลูก เห็นไหมเนี่ย เอาหลบก็ได้แหวกมันแค่นั้นแหละให้เห็นนะ
อย่างนี้ก็ได้นะ
ช่อใหญ่ลูกโต
โอ้อันนี้ช่อใหญ่ โอ้ลูกงามๆ ลูกงามๆนะคะ อ่ะพี่มาเก็บตรงนี้หน่อยให้เสร็จเอาจะได้เข้าร่ม
ยังไม่แก่
ดึงเรื่องไอ้ลูกนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้หรอก
ลูกใหญ่
ไว้ให้เขากิน
ตรงนู้นน่ะนู่น
มันสูงแล้ว
เอาขึ้นเก้าอี้ เดี๋ยว ใช้กรรไกรไหม
ใช่สิ ขึ้นอยู่ อันตราย เด็ดเอาเลยดีกว่า
เด็ดได้ก็เด็ด
เฮ้ยร่วงแล้ว ได้ไหม
ไหนได้
จะตกไปแล้ว นั่นมันจะตกไปแล้วนะ
เดี๋ยวอันนี้หักเลยไหม เดี๋ยว อีกพวง เอ้ยมันเหนียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
น่าลูกไงร่วง
เห็นแล้ว มีอยู่ตรงไหนอีก
ฝั่งนี้เนี่ยมันสูงละเราเอานั่นมาโยนลงไปเลย
ไหน เดี๋ยว
มันสุกไม่ดีนะ ใจตัด
อ๋ออยู่ตรงนู้นอีกหลายลูกอยู่ข้างบน 4-5 ลูกอ่ะ ไม่เป็นไร
ฟองใหญ่
โอ้เปิดใหญ่นะไปได้ โยนลงมาหน่อย